ทั้งบานทั้งจูมด้วยพี่น้อง
กำลังงามเลยค่ะ
ดอกบานเขา
กำลังงามเลยพี่น้อง ออกเป็นหมู
ป่านี้มีแต่ต้นไม้ใหญ่ๆด้วยครับป่านี้บ่คือป่ามื้อเช้า ป่ามื้อเช้านี่สิเป็นต้นไม้
เอาคุณห่อเขามาอย่างนี้ นักต้องห่อเขานัก โลกผลใส่กระเป๋ามึงห่อไผ่เป็นหยังคือตั้งน้ำเว้ย ห่อเขาก็มัน
พี่น้องเจอกัน
สวัสดีค่ะ
อี พี สองนะครับผม อยู่ป่าโซนเดียวกันเนี่ยครับโซนโซน สังขารเนี่ยป่าข้างหน้าเลยพี่น้องป่าพี่น้องลุยกันเลยครับผม ป่าพุ่นนะพี่กะ สาวเดือนกับบ่าวฝุ่นกับมาแล้วกันที่เก่าครับผม
ครับผม
ป่าน้องลุยต่อ
ไปต่อค่ะ
ป่าเพิ่งขาลาย
มันคุ้มลง
เนาะ อืม
โอ้ยมาคือขาโจ
ขาลายเด้อครับแถวนี้คือเห็ดเผิ่งขาลายเด้อครับต้นนี้บ่ขม
ใครเฮ็ดหยังอยู่เฮ้ยใครเฮ็ดละโงกบ่นี่เพื่อน
แซ่บ
เด้อพี่น้อง
ใครเฮ็ดละโงกบ่นี่
แมนบ่มี
แม่น
เผิ่งขาลาย เวลาปาดเนี่ยมันขาสิเป็นแบบเลือดๆเนาะ
นี่นี่ใครเฮ็ดละโงก
นี่ดินี่
ใครอะทำไม
อันนั้น
เฮ็ดถึงเขาได้ที่เก็บโหลดแต่กู
อันนั้น
ขมดง
คมดง คมดงสิใส่กระตาหนึ่งด้วยครับผม
นี่ใครเฮ็ดละโงกฝน
ขาลาย
ว้า
อืม
หัวหลุด
ตัวนี้ขม
ขมดงคน
ขมก็เอาเด้อครับมันนี้ เอาทั้งขมทั้งลาย
ขมกระแสบหน่อยจะแยกกระตาค่ะ
ตัวนี้เห็ดเผิ่งขมเด้อพี่น้องขมดงเด้อครับ
ขมดง
ดอกงามๆเลย
ขมดงค่ะ ดงงามค่ะ
ขมก็เอาหวานก็เอาเด้อครับมื้อนี้
แยกกระตาค่ะพี่น้อง
แยกแยกกระตาเด้อครับถือว่า
ขมขมนี่ก็แสบค่ะ
ถือมาซองตะกา
ต้มน้ำขมเขาออกค่ะ
แซ่บเพิ่นแหละ พี่เห็นบ่ในผมพี่
อืม
นี่เลยปั๊บ
อืม
มันงามหลายบ่อดอดเอาบ่ได้พี่น้อง
บ่จังได้เนาะแสบปานนี้
อยู่บ้านก็จะไปหาเก็บน้ำปลาอยู่คาจนว่า
โอ้ยดอกแม่
งามเลยครับ
งามคักงามแน่ เสียบคือกันเด้อพี่น้อง
แซ่บ
อือฮึ
เสียบคือหยัง เสียบคือหยังน้อ โอ้เห็ดผึ่งขมยาย เห็ดผึ่งขม มีแต่แนวเดียวเลยพี่น้องดอกเขางามแฮง
งามคักเนาะ
ขมดงด้วยครับ
โอ้
ผึ่งเขาดงก็มีเพิ่งขมดงก็มี พี่พี่พี่ เชี่ยว เหนื่อยหน่อยซาซะเลยพี่น้องเลย มันบ่แดดนะครับมันเอาเนาะ อุ้ยเห็ดพี่น้อง อาจจะเป็นเห็ดผึ่งเขาดงเนาะ <laughs> แต่ด้านเป็นเห็ดผึ่งคมดง
อืม
เห็ดงามเงี้ยงพี่น้อง ดอกเขางามครับ
นี่เอาไว้ค่ะหน่อย
ดอกงาม
ถ้าแต่ดอกใหญ่ๆค่ะ
ลม ถ้าไปดูดปลาอยู่ค่าเก็บไปยังดูดเนาะพี่น้องก็เห็นปลาหนีบ่เก็บเอาเนาะ เห็ดผึ่งเห็ดผึ่งยังเศร้ากิม
เห็ดเพิงแซ่บ
เห็ดผึ่งแซ่บ <laughs> เห็ดผึ่งก็เห็ดละโงกอยู่ด้วยกัน อันละโงก ละโงกกำลังบานเลยเนี่ยเนาะ
กำลังบาน
กำลังบาน
ขาลายกว่า
เห็ดผึ่งขาลายบ่
แม่น
เห็ดผึ่งขาลายนี่บ่คือเห็ดผึ่งขาลายที่อยู่บ้านเนาะ
คนละอย่าง
เออดอกงามๆ
นี่เขาบอกขมเด้อค่ะพี่น้อง
ตัวนี้บ่ขมครับแต่ตัวนั้นขม
ดอกงามค่ะ
เขาเอิ้นคือกันนะพี่น้องว่าง่ายซะเห็ดคล้ายๆกันเขาเลยเอิ้นคือกัน
นี่ก็สิออกเป็นหมูเนาะ
แม่นเห็ดผึ่งนี่ออกเป็นหมู่เด้อครับ ส่วนมากเขาออกเป็นหมู่เลย เสียงนกของพี่น้อง
ดอกงามเนาะ
งามเลยครับ เสียงธรรมชาติของป่าด้วยครับ
เพิ่งคาลายเด้อจ้ะเนาะ
บวกเจาะ ดี
หอยเผิงคาลายหมูหนึ่งค่ะพี่น้อง
ปลาเทิงนี่เป็นคาลายเนาะปลาลางที่กินเมื่อเช้านี่เป็นผึ่งเขาดงด้วยครับผม กับปลาโซนเดียวกันครับแต่คนละฝั่งกันสิ ต้องเอินกันเรื่อยเด้อพี่น้องเพราะว่าเดี๋ยวสิลงกัน เพราะปลาเป็นหก
จูมงามค่ะ
ปลาหกต้นไม้หนาครับผมต้นไม้ใหญ่ๆ
เชิญเหยียบเด้อเหยียบเด้อ
ไป
ปิดปิด
ไปไป เห็ดกระสีคือกับธรรมชาติแห้ง ทั้งบานทั้งจูมด้วยพี่น้อง
กำลังงามเลยค่ะ
ดอกบานเขา
กำลังงามเลยพี่น้อง ออกเป็นหมู่ มันคือบ่ทาย
โอ้ดอกงามเลยพี่น้อง
ฮะ
เก็บเลยเก็บเลย
หัวหลุด
หัวร้อน
อืมจุ่ม
คนก็ส่งหลายอยู่ด้วยครับ หลายกลุ่ม เอิ่นกันอยู่พุ่น
อืม อืมดอกแม่พี่น้อง
พี่น้อง เห็ดเนี่ย
งามเนาะ
งามเลยครับ
แต่ดอกใหญ่เขาเนาะ
ตัวนี้เห็ดขมด้วยพี่น้อง
ผมดงค่ะพี่น้อง
ขมดงด้วยครับเอาแตะดอกให้เขาเลือกเอา
เป็นหมูเป็นจุ่มเลย
เป็นงูเลยพี่น้อง
ดอกไหมเนาะเอ้ย
ผึ่ง
งามค่ะพี่น้องเพิ่งเหลือง
งามเลยเนาะทองเหลือง
หมูบางใหญ่เลยค่ะพี่น้อง
ๆนี่นี่เกือบครึ่งตะกร้าก็คือ หลายคักหลายเนี่ยพี่น้อง
จุ่มเป็นจุ่มเลยเนาะ ดอกนะงามแห้งดอกหน่อยๆก็มี
แต่งามๆเลย เหลือก็แต่ดอกใหญ่ด้วยครับ อันนี้เก็บเอาแน่นะจะได้
ก่อนเป็นก่อนอยู่
วันเดียวนี่มันสิพ่อเลยวัน
ดอกกำลังงามนำพี่น้อง
กำลังงามเลยพี่น้อง ขมทุกมือเขาก็มีวิธีเฮ็ดให้บ่ขมได้เด้อครับ
ขม
มีราคาพร้อม
น้อยลงค่ะพี่น้อง
เฮ็ดสดๆนี่ ซื้อขายกันโลนึงก็เป็นร้อยพุ่นเด้ครับพี่น้องบ่ได้ว่า ถูกๆปานใดเด้ ป่านี้มีแต่ต้นไม้ใหญ่ๆเด้อครับป่านี้บ่คือป่ามื้อเช้า ป่ามื้อเช้านี่สิเป็นต้นไม้บ่ใหญ่แล้วก็เป็นป่าแปลนๆข้างล่างเนาะ
ปลาใหญ่ นี่เป็นปลาใหญ่เลยค่ะพี่น้อง
เสือเป็นดงแหละพี่น้องก็เหมือนเป็นป่าเนาะเป็นดงเนาะ
เป็นดู
เป็นป่าติดชายแดนเด้อครับชายแดนไทยกัมพูชา
อืม งาม
ฝน ครับผม ไอ้เก็บเห็ดขมอยู่
ขมดงอยู่
ขมดงขมดง ก็มากับหนองเก่าเด้อพี่น้องอีสานบ้านนาพาลุย ปกติก็ไปก็อีสานพาลุยอีสานพาลุยไปเหนือล่ะ
ไปเหนือแล้วสาวนิดกับบ่าวรถ
พี่พี่ พูดเอาพูดเอาดอกพูดนี่ เดี๋ยวโอกาสดีๆก็จะขึ้นไปเหนือด้วยครับพี่น้อง ก็ดอกงามเห็นว่าข้างในสองดอก
งามค่ะ
ก็มีเพิ่งเข้าดงด้วยครับไม่มีดอกเดียวโคโล
เขาดง หมูเข้าไปเบิดหรอบ่
เนาะมูไปเบิดแล้ว
หลายค่ะพี่น้อง สอง
โอ้เสียงปัวเขาไอ้
เห็นคน
คำรามใส่คน คนมาไก่เขาด้วยสิ
อือ
เอาเนี่ยเอาดอกมากัน
ก่อยเนาะ สุดยอดเลยค่ะ
เหยียบเนี่ยยังเนียไปเลยเด้อผมเขาสิไล่ไปนี่
อืม
เฮ้ยเอามาเลยใส่ขาผม
พี่น้อง คุกเข่าใส่เลยบานพี่น้อง
เหยียบไปเลย
สาวเดือนไปทางใด สาวเดือน ฮะ อ๋อ อืม
เออ เอาเอา หาไปหาไป อือพี่น้อง
อืม
เก็บมันมือเลยด้วยครับ
มันรุดกับปานนั้น
เก็บจากท้องพ่อท้องแม่มากก็เลยเคยพอเลยพี่น้องเฮ็ดหลายโพด <laughs> หันหน้าหันหลังกับพ่อตาเฮ็ด อันนี้บ่ได้จมเด้อพี่น้องบ่ได้จมเด้อ
บอย
<laughs> พี่น้องว่าบ่เชื่อจมที่ดี
บอยฟังค่ะ <laughs>
เฮ็ดน้อยก็จมเฮ็ดหลายก็จมติ เฮ็ดเก็บก็จมเฮ็ดหลายก็จม
ไม่ได้ละ
พูดนะ เฮ็ดพวกนี้ก็จะไป
ดูหน่อยเขาบอก
ไปล้วน อัดฟิตไว้นะครับผม นะครับพี่น้อง อยากกินเนาะ
อืม
อยากได้
ตุ่ม ตุ่มก่อนค่ะ
ต้มอัดฟิตไว้
ตุ่มลดความความขมเขาลงค่ะพี่น้อง โมเมนต์ว่าเขาสิเศร้าขมเลยเลยค่ะเขาก็มีความขมติดอยู่ค่ะ
อ๋อมีครอบครัวอยู่
แต่ให้ขมน้อยที่สุดนะคะ
ความเป็นเอกลักษณ์ของของเขาไว้อยู่พี่น้อง
อืมดูหน่อยเขาก็ยึดเลย น้ำค่ะ
งามงาม ตีนเหยียบอยู่ก็มี ตายแล้วหมู่นั้นตีนเหยียบตายแล้วไม่ยั่งอะดอก ขาใหญ่ๆนี่ เฮ้ย สวรรค์หลายพี่น้อง
โอ้เนาะ
เห็นนะพูดไปข้างหน้าเห็นบ่ เดี๋ยวเอาพี่ก่อนจังถอยหลัง เอาหน้าก่อนจังถอยหลังอ่ะ
จะเห็นกันเนาะ
เห็นไป
อืม
ใช่ครับพี่น้อง
ดุ่มเลยกัน เอ้ย
พูดมันจะได้ถอยบ่หลังมันจะเดินหน้าแต่พืชบ่พูด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เลี้ยงแถวสับหลาบอยู่พูด
เรื่อยๆเรื่อยๆค่ะ
นะพี่เห็นบ่พี่
โอ้
พี่
เฮ้ยคืองามแห้งโอ้ยงามค่ะ
งามแฮงอีหลี โอ้ยยามบ่มีก็ไปเฮ็ดบุกป่าอยู่ค่าเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดแห้งๆก็เก็บเอาแหม ย้อนพี่ก่อนย้อนพี่ก่อนจะค่อยพูดเอาย้อนพี่ก่อนพี่พี่ เอานี้ก่อน
ใส่กระตาก่อนได้ยัง
อืม
หน่วยเดียว เต็มตาเลยแล้วคือ
รู้สึกว่าที่มีเห็ดผึ้งหวานได้ดอกหนึ่งก่อน <laughs> เก็บก็จะได้ดอกเดียว มา
เอองามแห้งพี่น้องเอ้ย สุดยอด ยอดเห็ดหวานเลยค่ะ
ตัวนี้หวานนะครับจะมาเกี่ยมเขาเลยดอกเดียวนี่
หวาน
มีสองสามดอกที่หวานเนี่ยเห็นอยู่
หวาน
หายใจไงล่ะพี่น้อง เอ้าเยอะหวานกับคมอยู่น้ำกันเลย
หวานกับกลมอยู่น้ำกัน
ถือกันดีอยู่วะเนาะ เอาตัวไหนเอา
ไก่
เนี่ยหน่อยโปกๆนะพี่น้องเอ้ย
เอาแห้งเนาะคุณพ่อเขาเพียรก็ออกครับ
อืม อืม
เอาแห้ง
อืมเพิ่งหวาน เพิ่นบอกพูดเลย
เนาะ
มันมาน้อพี่น้องเบิ่งคนเก็บเห็ด
พูดดูนี่ ถึง
ปวดเอวบ่น้อคนเบิ่งคนโทรศัพท์อยู่
อืม
สุดยอดเลยพี่น้อง
งามเนาะ
งามแฮง เอิ้นหาแม่ละทั้ง นี่คืออันนี้อันนี้ไอ้คุณบอกเอ้า กล่องก็โคตรเก็บลงกันแหละพี่น้อง เฮ็ดมันหลายพอด สองดอกงามๆเลยล่ะ อันนี้เพิ่งเขาเพิ่งเอาเครื่องหวานเลยเนาะ
เห็ดหวาน จ้า แซ่บตัวนี้แซ่บพี่น้อง
ตัวนี้เพิ่งดีด้วยครับ
บวกตัว
พี่ ตัวนี้ขาลายเด้อครับ
อะไรนี่บ่ขมเด้อพี่น้องแกงแซ่บจ้ะ ถึงขาเหลือง
ตัวนี้เห็ดเพิ่งดีเด้อพี่น้อง
จ้าให้เพิ่นแซ่บจ้า
เห็ดเพิ่งครบมันโอ้ยหลายกันหลายคนพี่น้องเลย พี่สองกระตาด้วยครับใส่พี่กระตาหนึ่ง
อืม สวย งามค่ะ ขา ดอกหน่อยค่ะพี่น้อง ดอกงามๆเลยค่ะ
ตัวนี้เพิ่งเขาใหญ่ด้วยครับผม
อืม ดอกค่ะพี่น้อง
ใหญ่ๆงามเลย หาทางใดอีก นี่ขาใหญ่เนาะ
อืม
มันจะมีเขาใหญ่เขาน้อยด้วยครับผม
จ้ะเขาหน่อยก็สิ
ตัวนี้เขาใหญ่
หัวดำๆแห้งๆขาหน่อยๆค่ะ นี่เขาใหญ่จ้ะพี่น้อง ออกเป็นหมูเลยพี่น้อง อืมงามค่ะอุ้ย ขาแม่งสุดยอดเลย
สุดยอด
อืม งามค่ะเออ
เห็ดตัวนี้บ่คันใหญ่เลยพี่น้องนี่ซึ่งยังเป็นลูกอยู่ด้วยครับผมมันเป็นลูกเห็ดอยู่
ใหญ่ก็สิใหญ่แห้ง
ตัวใหญ่เขานี่ใหญ่แห้ง เห็ดขม เห็ดเพิ่งขม ลายหด ลายแห้งพี่น้อง ตัวนี้เพิ่งดำด้วยครับโอ้เหยียบกันเนาะ
ใช่ค่ะ
ขึ้นเป็นผืนเป็นคืน
อืม
พึ่งดำ
อืม เป็น
มันมาคน
อืม ถึงดำเด้อค่ะพี่น้อง
ที่นี่
อืม เป็นขาลายพี่น้อง
ขาลายเลยครับ ขาลาย
แกงแสบเด้อค่ะ
ที่ดูดอกนี้
แต่ไม่มีเสียงเลย
เมื่อยแล้ว
เมื่อยแหละพี่น้อง
เมื่อยแล้วพี่น้อง เมื่อยได้ตื่นแต่ตี
สี
ตีตีสองตีสามพุ่น ตื่นแต่ตีสาม จนทอดได้อยู่แล้วพี่น้อง สู่ซ้ำใดก็เบิ่งเอา คนเรามันต้องต่อสู้แหละ
เห็นเห็ดก็สู้กันเนาะ
ชีวิตต้องต่อสู้พี่น้อง ละโงกสองดอก กำลังงามๆเลยครับ พึ่งดำด้วยครับเห็ดผึ้งดำ ดำสมซื่อเลยพี่น้อง
เสียบเด้อค่ะพี่น้อง
ดำคือมือเลย
กำลังออกเนาะ
อืมอืม ขาลายนะครับ
ง่ายค่ะพี่น้อง
พึ่งขาลาย
นี่กระตา นี่คือ หลายชนิดเนาะมัน
เพิ่งเข้าดงอยากเจอแต่ตัวนี้แหละพี่น้องแต่บ่ค่อยเจอปาน
ส่วนมากขาหลายหลายเนาะปานนี้
สมาขาลายกับเพิ่งขม ปลามือเสาห้องพี่น้องอลังการ
ปลาเช้านี้เฮ็ดผึ่งเขาดงโดยเฉพาะเลยจ้ะ
ล้วนๆเลยพี่น้องมือเสา เน้นๆเลย
เอ้ยขามัน
อู้ดอกหนึ่งไกลๆเว้ย
อืมอืมอืม อืมงามแห้งเนาะ ลูกหน่อยเขาก็มี ก็มีแมงเจาะขาเขา
อืมจ้ะ ไปดอกไปดอก
ผึ่งขาลายด้วยค่ะพี่น้อง กำลังงามๆเลยจ้ะ ผึ่งขาลายจ้า
เห็ดละโงก ละโงกเหลืองพี่น้องดอกเดียว
คือมีดอกเดียว งูอยู่ไสเนาะ
กระตาคือไปห่วงคุณวะ ชาเว้ยเบิดเอากระตาตอนนั้นมาค่ายแบบนี้
อืมผึ่งขาลาย
ขาลาย
กำลังกินโคกำลังกินโค มันถือแดดมันก็ไหวใช่ไหม
เข้าดงพี่น้อง
วนไป
มือหนึ่งกับ
วนมา
ตะขาบดง ตอนนี้ก็เริ่ม อวยเลยได้อพี่น้อง บ่ายโมงกว่าแล้วครับ
ไว้ครับ
เมื่อยกลับแล้ว บ่าวฝนก็จะลุยต่อว่าแต่ว่า กับผมขออนุญาตกลับบ้านเลยครับบ่ายโมงกว่าแล้ว <laughs> เดินทางไปบุรีรัมย์กับผมจากนี้ไปก็ ประมาณร้อยโลนะครับร้อยร้อยนิดๆแหละ กว่าจะถึงบ้านก็เกือบค่ำนะครับผม เฮ็ดก็ได้อยู่เนาะทุกคนอยู่ นี่ครับ สองตะกร้ารอบรอบนี้ได้สองตะกร้าอยู่ดอก
ขอกันอยู่รถ
เออเดี๋ยวไปเจอกันอยู่รถพี่น้องไปเจออยู่รถครับผม ย่างลงไปเลยครับ ใส่เห็ดได้หลายบ่ อู้ย่านกล้อง
นี่
เอาไปกินเราไปขายครับนี่
เอาไปกินสิเนาะ
ไปกิน
เจอกินกินเบิด
เอาไปฝากลูก
กินหมดแหละ
ฝากลูก
เห็นว่า
ฝากอยู่กรุงเท
คูณ
พ
ของอยู่ในตู้เย็น
ที่แต่งามๆเลย
อัดตู้เย็นไว้เต็ม
เนี่ยหมู่เพิ่นบ่เก็บเอาเห็ดเพิ่งขมเนาะแม่นบ่
เก็บกินได้
เมื่อวานผมมีโกยง่อย
เอาคือกันบ่
มันบ่มีมันบ่ขึ้น
วางครึ่งจังที่งาวางครึ่งง่อยง่อยงะเดี๋ยวเอา
เขาผมยางไปคือพอแต่เห็ดเพิ่งขมแท้
คนบ่หลายเมื่อวานนะมั้ย
ผิวเห็ด
แต่มันนี่คนหลายเนาะ
เพิ่งดำ
แป้งยัง
เห็ดละโงก ได้อย่างเยอะเลย อยู่บ้านใดครับนี่อยู่นี่บ่
บ้านดูค่ะปรางกูคุณ
บ้านดูเหรอ รางกู
อ๋อปรางกู
นี่ผมเอิงเฮ็ดไงบอกคอยไงเบิ้งหมูเจ้าไง
ใส่
พึ่งคราม
โอ้อันนั้นก็เห็ดผึ้งดำตัว
มันบอก
ครับ
มาให้เยอะพึ่งคราม
แต่มันกินบ่ได้ดอกเอาทิม
ผมว่าบอก
แมนแมนแมน
อย่าตัวหลาย
เฮ็ดเบื่อเฮ็ดเบื่อ
เห็ดเบื่อกินบ่ได้เอาทิม
มีช่วงมนๆสิเฮ็ดเบื่อเหมือนเหรอสิ
เออ
โอ้วางคือน้องสาวคอยเนาะ คอยไปเก็บเห็ดละโงกอยู่เนาะตาตุ้มบ่ เนาะ
อืมแต่ต้มละ
ตาตุ้มบ่เนาะ มันใหญ่
แต่ต้มมันไข่งาม
ใหญ่เพียโลมันเนาะ
สิกลับบ้านบ่ครับนี่ขึ้นนี่
ทำง่ายบ่สิ
สิ
กลับ
กลับแล้ว
กลับกระทารถอยู่นี่ทาเจ้าของรถอยู่นี่
บ้านแล้ว เพราะถ้าเจ้าของรถ
ใครมันนะมันมันออกมาเนาะ
จักว่าอยู่บันไดป่ะนี่
คอยเก็บเห็ดจังเทืองละเอาทิ้งตัวมัน
อ่ะพี่น้องนี่เฮ็ดเท่าครับผม กะ
หมาน
สองปลาเด้อครับ
หมานหมาน
เบิ่งเอาพี่น้องมานซ้ำใดสองปลานี่
แต่เฮ็ดงามๆเลยค่ะ
เฮ็ดงามๆเลย
แต่กำลังจุ่มตุลุปิลิ
เฮ็ดเพิ่งเข้าดงเนาะมื้อเช้าปลาแรกก็เฮ็ดเพิ่งเข้าดงเด้อครับผมก็เข้าปลาแต่ตีสี่เด้อครับ
จ้ะ เพิ่งเขาดง
ก็ของบ่าวฝนสาวเดือนครับ
สารพัดเฮ็ดเผิงเนาะเฮ็ดเผิงคุ้มเฮ็ดเผิงขาไล่ก็มีค่ะปุ่นอู้คนใดเฮ็ดเผิงอหย่าง
แม่นสารพัดเฮ็ดเพิ่งเลย ถ้าพี่ได้เฮ็ดหยังมา
เฮ็ดดำ
อันนี้เห็ดสะเดยนี่
คุยเฮ็ดเด้
เห็ดปลวก
เห็ดโคน
อ้าว
โคน
เห็ดโคนเห็ดละโงก
เออนะเห็ดละโงกอันดูจูเห็ดละโงก
ฮะ
พี่น้องเดี๋ยวสิกลับบ้านได้ครับผมขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกการติดตามด้วยครับ แต่คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ